โอ้เกือบแล้วแต่หลานต้องโยนห่วงให้ลงหมุดเพื่อได้รางวัลอีกรอบสิจ๊ะ
อืม อ่ะ
โอ้
โอ้ yes หนูทำได้หนูทำได้ทำได้แล้ว
ลงห่วง ใช่จ้ะและนี่ก็รางวัลนะ
ขอบคุณมากค่ะคุณป้าอลิส
โอ้ยินดีจ้า
อ่ะ
<laughs> ลูกโป่งสวยนี่มิฟฟี่
ขอบใจบอริสฉันเพิ่งชนะมา
ขอลองหน่อยจะชนะได้ไหม
โอ้อย่าเชียวบอริสไหนสัญญาว่าจะซื้อขนมปังจากร้านของป๊อปปี้ให้ไงละจ๊ะ
นั่นสินะลูกโป่งคงต้องรอไปก่อนละ ไปด้วยไหมล่ะมิฟฟี่
ได้จ้ะนัดแม่ไว้ตรงนั้นพอดี ดูสิคะแม่คะหนูได้ลูกโป่งมา
โอ้เก่งมากมิฟฟี่มาเร็วแม่หิวแล้วล่ะ
บาย
บายมิฟฟี่
บายมิฟฟี่
มานั่งกันก่อนดีกว่าจ้า
หนูไม่จำเป็นต้องนั่งหรอกค่ะแม่หนูมีพลังเหลือเฟือเลย
โอ้
หนูไปบอกป๊อปปี้ว่าแม่อยากกินอะไรให้ไหมคะ
นั่นช่วยแม่ได้มากเลยจ้ะมิฟฟี่แม่ขอเป็นแซนด์วิชผักกาดนะจ๊ะ
โอเคหวัดดีค่ะป๊อปปี้
โอ้หวัดดีจ้ามิฟฟี่วันนี้วุ่นวายจริงๆเลยลูกค้าเยอะสุดๆมีอะไรให้ช่วยจ๊ะ
แม่สั่งแซนด์วิชผักกาดหน่อยค่ะ
ได้เลยจ้ะมิฟฟี่ แต่คงสักพักนะจ๊ะ งานล้นสุดๆเลยยังไม่ได้รับออเดอร์จากโต๊ะนั่นเลยนะจ๊ะน่าดูสิ
หนูช่วยได้นะคะ
จริงเหรอจ๊ะ นั่นช่วยได้มากเลย
แน่นอนค่ะเป็นบริกรนี่คงสนุกน่าดูเลย
<laughs>
อะแอมสวัสดีตอนบ่ายฉันชื่อว่ามิฟฟี่ฉันคือบริกรของคุณค่ะ
<laughs> ไงมิฟฟี่
ให้มิฟฟี่
ไงมิฟฟี่
สั่งอะไรดีคะ
ฉันขอสั่งน้ำแอปเปิ้ลหน่อยก็แล้วกันนะ
ส่วนฉันขอขนมปังนะมิฟฟี่
ได้เลยจ้า สวัสดีตอนบ่ายค่ะคุณครูวันนี้หนูเป็นบริกรวันนี้จะสั่งอะไรดีคะ
<laughs> สั่งเค้กชิ้นหนึ่งจ้ะ
ได้เลยค่ะ
รอแป๊บนะมิฟฟี่ฉันเพิ่งทำแซนด์วิชของแม่เสร็จ อ่ะ เรียบร้อยจ้ะ
ขอบคุณค่ะป๊อปปี้ แซนด์วิชของคุณนายค่ะ
ขอบใจจ้ามิฟฟี่
อ้าวล่ะพร้อมแล้วทุกคนสั่งอะไรกันบ้างจ๊ะ
อืม เอย เอ หนู หนูจำไม่ได้อะค่ะ
โอ้ แล้วพอจำอะไรได้บ้างไหมจ๊ะ
อืม มีใครอยากได้น้ำแอปเปิ้ล หนูว่าบอริสคงอยากได้ขนมปัง ดูท่าอาจจะไม่ใช่อะค่ะ เออ เออไม่นะ หนูลืมทุกอย่างเลยอะหนูเป็นบริกรที่แย่มากเลยค่ะ
โอ้ เธอไม่ใช่บริกรที่แย่นะจ๊ะมิฟฟี่
เหรอคะ
จ้า เธอเอาแซนด์วิชให้แม่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ดูโน่นแม่กินอร่อยใหญ่เลยเห็นไหม
ค่ะ
อีกไม่นานทุกคนจะได้อร่อยกับอาหาร เธอก็แค่ไปตรวจดูรายการอีกรอบนะจ๊ะ
จริงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะป๊อปปี้ โทษนะบอริสกับบาบาร่า ช่วยทวนที่สั่งให้อีกทีได้ไหม
ไม่มีปัญหา ของฉันเป็นน้ำแอปเปิลนะ
ส่วนฉันสั่งขนมปัง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู เมื่อกี้คุณครูสั่งอะไรนะคะ หนูว่าหนูลืมนะคะ
ขอเค้กชิ้นหนึ่งจ้ะมิฟฟี่ งั้นไม่ลองท่องเป็นกลอนละจ๊ะ จะได้จำได้ว่าใครสั่งอะไร
โอ้ เข้าท่ามากเลยค่ะ <laughs> บอริสสั่งน้ำแอปเปิ้ล บาบาร่าสั่งขนมปัง คุณครูสั่งเค้กหนึ่งชิ้น บริกรสนุกจังเลย
เก่งมากจ้ะมิฟฟี่
<laughs> บอริสสั่งน้ำแอปเปิ้ล บาบาร่าสั่งขนมปัง คุณครูสั่งเค้กหนึ่งชิ้น บริกรสนุกจังเลย
ได้รายการใหม่มาไหมจ๊ะมิฟฟี่
อืม บอริสสั่งน้ำแอปเปิ้ล
โอเค
บาบาร่าสั่งขนมปัง
โอ้เยี่ยมจ้ะ
คุณครูสั่งเค้กหนึ่งชิ้น บริกรสนุกจังเลย
โอ้ เยี่ยมเลย เป็นกลอนคล้องจองซะด้วย เอาละจะจัดให้เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ น้ำแอปเปิ้ลหนึ่ง ขนมปังและเค้กหนึ่งชิ้น เอาละครบหมดแล้ว ทีนี้จำได้ไหมว่าใครสั่งอะไรจ๊ะ น้ำผลไม้ของ
ไม่เป็นไรค่ะป๊อปปี้จำได้อยู่แล้ว บอริสสั่งน้ำแอปเปิ้ล บาบาร่าสั่งขนมปัง คุณครูสั่งเค้กหนึ่งชิ้น บริกรสนุกจังเลย
<laughs> แต่เธอลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้ไม่นะ นี่นี่เราลืมใครไปอีกแล้วเหรอเนี่ย ใครกันนะ เราลืมใครกัน
ก็เธอไงจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเอาอะไรให้ทานนะ
อ๋อ
เป็นการขอบคุณที่ทำให้ลูกค้ามีความสุขขนาดนี้
<laughs> ได้ค่ะ หนูขอเค้กหนึ่งชิ้นแล้วกัน
จัดให้เลยจ้า โอ้ โอ้อ่าอ่าอ่าวันนี้เป็นบริการมามากพอแล้ว ตอนนี้ได้เวลาแต่ฉันเป็นบริการให้บ้างแล้วจ้า
<laughs> เฮ้ย
นายว่าไม่ต้องนั่งก็ได้ไงจ้ามิฟฟี่
หนูต้องนั่งแล้วค่ะ บริกรสนุกจริงแต่ว่างานหนักมากเลย
โอ้
ใช่แล้วจ้า
อืม ขอบคุณค่ะป๊อปปี้
โหน่าอร่อย <laughs>
กลับมาแล้วค่ะ
แม่อยู่ในครัวจ้ะมิฟฟี่เรามีแขกมาเยี่ยม
อู้
จริงด้วย น่าสนใจนะเนี่ย
คุณลุงนักบินนี่นา สวัสดีค่ะคุณลุงนักบิน
สวัสดีมิฟฟี่ลุงเพิ่งเข้ามาดื่มชาจ้าหลาน
โหสวยจังเลยอะไรนะคะนี่
มันคือแผนที่ของคุณลุงนักบินนะจ๊ะ
อู้
ลุงเพิ่งเอามาให้แม่ดูน่ะ
แผนที่อย่างอันนี้จะช่วยลุงหาเส้นทางตอนขับเครื่องบิน
โอ้โห
แผนที่พวกนี้มาจากหลายสถานที่ที่คุณลุงไปนะจ๊ะมิฟฟี่
ว้าว หนูก็ชอบแผนที่ที่หนูเคยไปอะค่ะ
หลานน่าจะทำสักอันนะมิฟฟี่
อ๋อได้เหรอคะแม่
ความคิดดีมากเลยค่ะ
<laughs>
แม่มีกระดาษสำหรับร่างอยู่นะมาเร็วจ้ะมิฟฟี่
เสร็จแล้วเอากลับมาด้วยนะทนรอดูไม่ไหวแล้ว
เอาไปเลยจ้า
โอ้ขอบคุณค่ะแม่ อืมเอ่ม นี่เหรอคะ <laughs> อืม อืม เฮ้ย อืม เอาละนะอืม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  อืม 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 โอ้ โอ้สนาฟี่ <laughs> อ๋อใครกันนะเอามาวางไว้ตรงนั้น คุณลุงนักบินคะหนูวาดแผนที่เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห นี่ดูเยี่ยมมากมิฟฟี่
ขอบคุณมากค่ะ
รู้ไหมมิฟฟี่บางทีแผนที่แบบนี้น่ะอาจจะเป็นแผนที่ขุมทรัพย์
โอ้แผนที่ขุมทรัพย์
ใช่ มันซ่อนสมบัติล้ำค่าเอาไว้และหลานใช้แผนที่เพื่อหามันได้
ว้าว
ขออนุญาตนะ
อือหือ
อืม
ค่ะ
อืมอืม เสร็จแล้วละถ้าหลานตามรอยนี้ไปหลานก็จะเจอขุมทรัพย์ของลุง
ว้าว
<laughs> ล่าสมบัติให้สนุกมิฟฟี่
อู้
มีอะไรหรือเปล่ามิฟฟี่
คุณลุงนักบินบอกว่า เราสามารถใช้แผนที่เพื่อตามเบาะแสไปหาสมบัติของคุณลุงได้แต่ฉันไม่เข้าใจความหมายของคุณลุงเลย
อืม คิดว่าคุณลุงนักบินเริ่มเบาะแสตรงไหน
อืม คุณลุงอยู่ในบ้านตอนคุณลุงบอกมา อืม และวงกลมสีแดงนี่อยู่ข้างๆบ้านเลย อืม อ้อจริงด้วยนะ สีแดงบนแผนที่เรา คือลูกโป่งสีแดงนี่แน่ๆคุณลุงนักบินทิ้งเบาะแสลูกโป่งนี้ไว้ให้เราตามต่อนี่ อ่า อืม
งั้นเธอมองหาอะไรมิฟฟี่
ลูกโป่งลูกต่อไปแต่ว่าไม่เห็นมันเลยสักกะที่เดียว
งั้นมันวงกลมสีแดงที่อยู่บนแผนที่
อ๋อค่ะ อ๋อจริงด้วย วงกลมสีเหลืองนี่อยู่ใกล้ที่สุด อยู่ตรงสนามเด็กเล่นฮะทางโน้น อ่าใช่อืม นี่ไงลูกโป่งสีเหลือง อ่า ฮะฮะ ไม่นะ
ดีนะที่มีแผนที่ให้ตามน่ะฉันว่าเธอไม่น่าเจอลูกโป่งนั่นอีกแล้ว
<laughs> นั่นสิเว้นแต่ฉันจะบินได้ อืมลูกโป่งลูกสุดท้ายอยู่ตรงฟาร์มซึ่งมันใกล้มาก อืมไม่มีอะไร เอ๊ะ และตรงนี้ล่ะ โทษทีนะคุณวัวเห็นลูกโป่งสีน้ำเงินไหมจ๊ะ <laughs> นั่นคงแปลว่าไม่เห็นละมั้งเนาะ
เป็นอะไรมิฟฟี่
ฉันหาลูกสุดท้ายไม่เจอนะสิ สงสัยมาผิดทางแน่เลย
โอ้เธอทำได้ดีแล้วละ บางทีลองดูแผนที่อีกสักรอบ
อืมหืม โอ้ วงกลมสีน้ำเงินไม่ได้อยู่ต่อจากฟาร์ม มันเลยไปอีก งั้น บางทีลูกโป่งสีน้ำเงินอาจจะต้องผ่านฟาร์มไปอีก ดีนะที่มีแผนที่สมบัติ อยู่นี่ไง ลูกโป่งลูกสุดท้าย
โอ้โหเก่งมากมิฟฟี่หลานตามหาเบาะแสแล้วก็เจอสมบัติของลุง
ไหนล่ะคะสมบัติของคุณลุงนะคะ
ก็เครื่องบินของลุงไง
โอ้
มันเป็นสิ่งล้ำค่าของลุงเลยอยากจะไปเที่ยวกับลุงหน่อยไหม
อ๋ออยากไปสิคะ
เกาะแน่นๆบินละนะ
วู้ฮู้ ว้าว จากบนนี้ทั้งหมู่บ้านดูเหมือนแผนที่สุดๆไปเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะแม่
โอ้ ระวังระวังหน่อยนะมิฟฟี่
ไงจ๊ะแกรนนี่ ไงเมโลดี้ เธออยู่สูงจังเลยมิฟฟี่
ว้าว สุดยอด
เบิกตากว้างๆนะหลานรักเราอาจจะเจอสมบัติอีกก็ได้
อ๋อ <laughs> จริงด้วยค่ะคุณลุงนักบิน <laughs> และเสร็จ
สวัสดีมิฟฟี่ระบายสีอะไรอยู่เหรอ
เป็นรูปบ้านของฉันน่ะดูสิ
มันดีมากเลยล่ะมิฟฟี่
<laughs> หืม อะไรนะ ได้ยินเสียงหยดน้ำ
ใช่เสียงพู่กันหยดหรือเปล่านะ
โอ้ ไม่ใช่ นั่นอีกแล้วล่ะ อืม เออ ฝนก็ไม่ตกนี่นา อ๋อมันดังมาจากข้างใน เอออืม โอ้ เสียงหยดนั่นมันเสียงอะไรกันนะ ฉันว่ามันมาจากในนี้แน่เลย อาฮ่าเจอแล้ว มีคนลืมปิดก๊อกให้สนิทอยู่ละ โอ้อา อ่ะ อา อืม อ่ะ อืม
<laughs> ทำอะไรอยู่นะมิฟฟี่
กำลังพยายามปิดก๊อกนะคะ เฮ้ย โอ้ยังไม่หยุดหยดสักที
ขอพ่อลองบ้างนะ
เฮ้ย
อึ๊บ อึ๊บอืมอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้
<laughs> มันก็ยังหยดอยู่เลยค่ะพ่อ
อืมนั่นสินะ อืมอืม ถ้ายังไม่ได้ผลอีก
นั่นยังไม่หยุดเลยนะคะ ไม่นะ
อาการหนักกว่าที่พ่อคิดเอาไว้ซะอีก ไปเอากล่องอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะ
อืม พ่อคะพ่อเคยซ่อมก๊อกน้ำมาก่อนไหมคะ
ไม่แต่คงไม่ยากนักหรอกมันก็แค่ก๊อกน้ำเอาล่ะต้องใช้ค้อนสินะเออไม่เออประแจเออหรือว่าครีมเหรอเออ
อืมหนูว่าขอให้ใครมาช่วยไหมคะ ถ้าพ่อไม่แน่ใจ
ลูกช่วยพ่อก็ได้นะเป็นลูกมือช่างประปาพ่อได้นะลูก
ยังไงคะ
แค่ส่งอุปกรณ์ให้พ่อตอนพ่อขอ
โอ้ได้ค่ะ
ประแจหน่อยลูก
อืมนี่เหรอคะ
ไม่ใช่นั่นค้อนพ่อน่ะประแจมันเหมือนกับกระดูกเหล็กอันใหญ่ๆ
อืม อ่านี่ค่ะประแจเอาเลย
อุ๊บ เกือบแล้วอีกนิดนึงแรงหน่อยโอ้
โอ้
โอ้
พ่อคะ
โอ้
นั่นก๊อกใช่ไหม
โอ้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 
โอ้
เออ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 คือ
ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
น้ำมันหยดค่ะและพ่อพยายามซ่อมมันค่ะ
โอ้งั้นเหรอ
เออเออตายแล้ว
คราวนี้น้ำท่วมเลย
เออคือว่าเอออันนี้พ่อซ่อมได้นะ
แม่ว่าวันนี้พ่อไม่ต้องซ่อมอะไรอีกแล้วล่ะ
โอ้ย
อ่ะ มิฟฟี่เอาไปเทในสวนทีลูก
ค่ะแม่
โอ้อ่างน้ำมันเต็มเร็วมากมิฟฟี่
โอ้
แบบนี้แก้ไม่ไหวแน่
บอริสซ่อมเก่งนะคะแม่
ฮะ
เขาช่วยได้ค่ะ
บอริสเหรอ
ความคิดดีมากเลยมิฟฟี่ลูกกับพ่อช่วยกันเทน้ำแม่จะโทรเรียกบอริส
โอ้โอ้
โอ้ อืม
เอือบ อืมได้โอ้ โอ้ <laughs> สวัสดีครับ
บอริสเรามีเหตุฉุกเฉินจริงๆ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
อ่างน้ำของ
เฮ้ย
โอ้
เรากำลังมี
เฮ้ย
โอ้
น้ำเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
กำลังไปครับผมจะรีบไปไม่มีหยุดบาย เว้นแต่เออเรื่องเครื่องมือนะ <laughs>
หวังว่าบอริสจะมาถึงเร็วๆ
บอริสบอกว่าจะรีบมาให้เร็วที่สุดเลยจ้ะ
สวัสดีครับ อยู่ไหนกันเอ่ย
อยู่ในครัวค่ะบอริส
อ๋อ ไม่ได้วิ่งเร็วแบบนี้มาสักพักแล้วเนี่ย
มันอยู่นี่น่ะ
ซ่อมได้หรือเปล่า
ฉันจะลองดูก็แล้วกันนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
โอ้โอ้
คือต้องปิดน้ำก่อนนะ
เออใช่จริงด้วย
อ่าฮะทีนี้แค่อ่า โอ้ย มันแข็งมากโอ้ยแก้ไม่ได้เลยอะ
โอ้
เออให้พ่อจัดการเองนะ <laughs>
เออ นี่บอริสขอช่วยได้ไหม
ฮะโอ้เยี่ยมกำลังต้องการประแจพอดีเลยล่ะขอบคุณมากมิฟฟี่
เย้ บอริสทำได้แล้ว
เราทำได้มิฟฟี่ทีนี้แค่เอาก๊อกใส่คืนก็งานง่ายแล้วล่ะ
พ่อกำลังจะแนะนำแบบนั้นอยู่พอดีเลย
<laughs> โอ้พ่อคะ
จริงๆนะ
ดีเหมือนใหม่
โอ้ไม่หยดแล้ว มันไม่หยดแล้วเธอซ่อมเรื่องน้ำหยดได้ด้วยเหรอบอริส <laughs>
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
ใช่ขอบคุณจ้า
นี่เอานี่ไปเลยบอริสขอบคุณที่ช่วยซ่อมให้
ขอบคุณมิฟฟี่น่ารักมากเลย งั้นไปก่อนนะครับ คราวหน้าถ้ามีเหตุฉุกเฉินรู้ใช่ไหมต้องโทรหาใครเนี่ย
บายบอริส
<laughs> จริงๆเลย
บาย
นั่นอะไรอ่ะหนูได้ยินเสียงเอียด
เอียดเหรอลูกว่าประตูมีเสียงเอียดเหรอเดี๋ยวพ่อไปเอากล่องอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง <laughs>
อื ม
โอ้อีกแล้วเหรอบอริสกลับมาก่อนบอริส
ใช่บอริส
แหมจริงๆเลย
โอ้
<laughs>
<laughs> เฮ้ย พ่อทำอาหารเช้านานจังเลยนะคะแม่
เออจ้าใช่เลยแต่เมนูไข่คนวันอาทิตย์สุดพิเศษของพ่อเนี่ยคุ้มที่จะรอนะ
อืมน่าอร่อย
อาหารเช้ามาแล้ว
<laughs> โอ้ วันนี้ไม่ใช่เมนูไข่คนวันอาทิตย์สุดพิเศษเหรอคะ
โอ้พ่อขอโทษมิฟฟี่แต่ว่าเราไม่เหลือไข่เลย
ไม่เหลือไข่ ไม่ใช่ว่าบอริสมาส่งไข่ให้เมื่อวันเสาร์เหรอคะ
ไม่รู้สิปกติก็เห็นมาส่งนมประจำแต่ว่าไม่มีไข่ ช่างเป็นปริศนา
โอ้หนูชอบปริศนาค่ะ
<laughs> แปลว่าลูกจะไขปริศนาเรื่องไข่ที่หายไปใช่ไหมมิฟฟี่
ใช่ค่ะหนูจะออกไปสืบว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตามหาไข่ของเราให้ได้เลย
โชคดีจ้า
บาย
อืม เปล่าอะค่ะฉันก็กำลังพยายามไขปริศนาตั้งหากไข่ของเราหายไปอย่างลึกลับ ใช่เลยเพราะงี้พ่อถึงทำเมนูไข่ข้นสุดพิเศษไม่ได้ อ่าฮะ ที่จริงบอริสต้องส่งไข่มาที่บ้านเราแต่เขาไม่ได้ส่ง ใช่ ได้เวลาเข้าไปแล้ว อืม อื
หืม
มอืมอืม
หืม เอ่อสวัสดีมิฟฟี่
อืม
ให้ช่วยไหม
จ้าฉันกำลังหาไข่อยู่ รู้ไหมว่าบอริสอยู่ไหนอะ
<laughs> คิดว่าบอริสเอาไข่ไปอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เปล่าก็ไม่เชิงแต่ว่าบอริสมักชอบลืมบ่อยๆ เขาอาจจะลืมส่งไข่ก็ได้น่ะ
<laughs> นั่นสิมิฟฟี่ แต่รอบนี้เขาไม่ได้ลืมนะ
รู้ได้ยังไงอะ
คือปกติจะมีไข่มารอตอนฉันมาถึงร้าน แต่เมื่อวานไม่ได้ซักฟองเลย วันนี้ก็ไม่มี บอริสเลยไปส่งเธอไม่ได้อะจ้ะ
อืมปริศนานี้ชักลึกลับขึ้นเรื่อยๆแล้วสิเนี่ย เธอไปเอาไข่มาจากไหนเหรอจ๊ะบาบาร่า
ก็ต้องจากชาวไร่นะสิ
อืมอ่าฮะงั้นฉันคงต้องไปที่ฟาร์มไปสืบว่าไข่ทั้งหมดมันหายไปไหน บาย
บายมิฟฟี่ โชคดี
ต้องขอโทษด้วยจริงๆครันตี้
แต่พวกเราน่าจะมีไข่กินกันทุกวันอาทิตย์ตลอดเลยนะ โอ้ไงมิฟฟี่
สวัสดีกรันตี้กำลังหาไข่อยู่เหรอ
ใช่ เธอรู้ได้ไงอ่ะ
เพราะฉันก็หาอยู่เหมือนกัน วันนี้บอริสก็ไม่ได้ส่งไข่มาที่บ้านเราเหมือนกันน่ะ
เหมือนกัน ป๊อปปี้เลยส่งฉันมาถามเนี่ยแหละ
ดูท่าลุงจะติดคำขอโทษพวกหนูสองคนเห็นใช่ไหมว่าแม่ไก่จะวางไข่ในบ้านไก่
งั้นไข่ก็อยู่ในนั้นใช่ไหม
เปล่ากรันตี้ในตอนที่ลุงตรวจดูเมื่อวานนี้ลุงเจอรอยรั่วบนหลังคาเนี่ย
ได้แล้วแม่ไก่คงไม่ชอบโดนฝนสาดแน่เลย
อืมแน่นอนและลุงคิดว่าแม่ไก่จะที่วางไข่อีกที่หนึ่ง ซึ่งลุงก็มัวแต่ยุ่งๆซ่อมรอยรั่วจนลืมไปหาว่ามันอยู่ไหน
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูกับแกรนดี้จะหาพวกไข่เองนะคะ มันคงจะเหมือนล่าสมบัติ
เออแต่รางวัลเป็นไข่เนี่ยอร่อยเลยเนอะ
ก็มีไข่ให้ฉันไข่ให้แม่และไข่ให้พ่อสามฟอง
ของฉันหนึ่งและก็ป้าป๊อปปี้รวมเป็นสี่ห้าฟอง
เออที่จริงแล้วนะขอเป็นหกฟองได้ไหมเพราะลุงก็อยากกินเป็นมื้อเช้าเหมือนกันนะ
<laughs> โอเคค่ะเอาละแกรนดี้มาสืบต่อกันเหอะ ออกตำล่าไข่ อยู่ในกันนา อยู่ใต้พุ่มไม้
หรือข้างต้นไม้ ออกตามล่าไข่ หวังว่าอยู่ไกล
ออกตำล่าไก่เสียงอะไรกันหนอ แกรนดี้ฟังสิ
หมาไม่ร้องกุ๊กกุ๊กหรอก
โอ้ โอ้ เจอไข่ใบแรกแล้ว
เล่
เย้ <laughs> ออกตำล่าไข่ อยู่ในกันนา
ได้อีกหนึ่ง
ออกตำล่าไข่ให้แกรนดี้กับเรา
ได้อีกฟองแล้ว
ออกตำล่าไข่ เอามันลงท้องหนึ่งฟองให้พ่อจ๋าอีกหนึ่งฟองให้แม่เรา
ออกตำล่าไข่ มองหาอีกฟ้องหนึ่งขอบคุณคุณนายไก่กุ๊ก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 
โอ
อืม เสร็จสักที
กลับมาแล
กลับมาแล้้
ว
โอ้
ว
เก่งมากเจอไข่แล้วรวมถึงไก่ของลุงด้วยสินะเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้ปริศนาไขกระจ่างแล้วค่ะเราก็จะได้ทานข้าวเช้าสักที
ใช่ย่า
ไข่นั้นอร่อยหมดทุกฟองจะรออะไรกันอยู่ล่ะ
และเมนูไข่คนของพ่อน่ะอร่อยที่สุดเลยล่ะค่ะ <laughs> ตอนนี้มีความคิดดีๆแล้ว อืมขอบคุณค่ะพ่อเมนูไข่คนวันนี้ของคุณพ่อสุดพิเศษจริงๆเลย
โอ้ โอ้ มันอร่อยสุดยอดเลยนะคะ
อืมรสเลิศสุดๆ
อร่อยมาก
ขอบคุณที่เชิญเราทุกคนมาทานด้วยนะมิฟฟี่
อาทิตย์หน้าขอมาอีกได้หรือเปล่าคะ
โอ้เอาเลยแต่มีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งพวกเธอทุกคนต้องล้างจานนะ
ตกลงเลย